เอาละครับ สวัสดีครับ มากันต่อ part 4แล้วนะครับ มาไกล มาไกล คราวนี้มาไกลนะ เราก็ขอเวลาจัดเตรียมของสักครู่ เอาละครับ ก็จัดเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มีภารกิจ นี่ ภารกิจอีกหนึ่งชีวิต ระหว่างที่ออกจากเมือง ห่าวถือโอกาสหาเงินจำนวนมหาศาลเพื่อความมั่นคงในอนาคตของเขา เขารู้ดีด้วยว่าควรจะไปหาเงินที่ไหนในตู้เซฟของผู้จัดการ ที่เคยทำเงินให้มหาศาลจากการต่อยมวยใต้ดินของหาวนั่นเอง ไปยังนี้นี่คือ quest นะ แล้วก็ quest เราที่ตามเบาะแสในพวกท่ออุโมงค์อะนะ นี่เราได้2แล้ว แต่นี่คือ quest ของเขาเองนะ ของตัวละครหาวเอง งั้นก็ไปหาที่กันก่อน นี่เหรอ โรงงานโคไซลาง โอเค โอ้ อันนี้คือฝั่งของ part ที่แล้วนะ ที่ว่าเป็นรถพ่วงของชื่ออะไรอะเดวิดอะใช่ไหม ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดวิด เราจะไปที่นี่ก่อนนะ let's go จังชิงจังชิง โรงงานล้าง อุ๊ย หมอบก่อน โอ้ คานแบบนี้เลยเหรอ โอเค มี1พนักงานต้อนรับ มี2อุ๊ย อุ้ย ยังดี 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 สวยอยู่ โอเค ผมตั้งไว้นี้ก่อนนะ มีทางขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราลองขึ้นข้างบนดูก่อน มีอะไรหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย มีแผนที่ เหมือนตรงนี้เหมือนเคยมีคนนะ อุ้ย ตัวสัตว์ ตัวสัตว์ ร้านอาหารริมทางของป้าเมย์ ปีเตอร์เหรอ ปีเตอร์ปักเกอร์ ดู อุ้ย มีกระเป๋าด้วย ได้เปล่า ได้ โอ้ มีประทัด เก็บมาก่อนนะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ อย่าบอกว่าโดดเข้าไปนะ อุ๊ย ใครอะ เอ้าไงพรรคพวก แกเรนไงท่าทางเราจะใจตรงกันนะ คงงั้นแหละ ดีใจที่ได้เห็นว่านายยังมีชีวิตอยู่นะเฮา น่าเสียดายเลย ที่เราไม่มีโอกาสได้ดวลล้างตากันแล้ว ทำมา12รอบแล้ว ยังไม่พอใจอีกเหรอ ถ้าจะไม่นะ ว่าแต่ถ้าเราเปิดไอ้นี่ได้ เรามาแบ่งเงินกันไหมคน50 50มัน ฉันอยากได้มากกว่านั้นนะ ฉันมีน้องสาวอยู่ด้วยที่ต้องดูแลนะ แกเลนนายสมควรได้มันหรือเปล่า ฉันเป็นฝ่ายชนะทุกแมตช์นะ สีหน้าของแกเลน ไม่สนใจ ถ้านายได้ มาว่าริบ นายคงต้อง ข้ามรบฉันไปก่อนนะ อ๋อ How Mission Survival บาบาบา หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูหน้ามันดิ ใจเย็นก่อนนะ อ้าว วายเราเปิดมันได้แล้วแล้วเราคุยกันว่า โอเค งั้นฉันจะลอง หารหัสส่วนนายเฝ้ามอง เฝ้าดูท่าทีไว้ก่อนนะ ตามนั้นเลย ไหนอะ เอา โอ้ เมื่อกี้มีอะไร ท่ามกลางเศษซาก ปลัก ละเกะละกะในห้อง หาวพบเบาะแสเพียงหนึ่งเดียวของเอกสารการเงิน รายงานจำนวนมากจากโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์วิกตอรี่ บางทีงานประจำของ พอลลี่อาจจะอยู่ในโรงฆ่าสัตว์ก็ได้นะ โอ้ เอ้ามันไม่ให้เราไปอะเนาะ แล้ว ลงดิ ดูเหมือนว่า โอเคตรงนี้ไปได้นะ ยังสำรวจได้ อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว อุ้ย นี่ ดี ดีที่เราพาไอ้นี้มา โอเค สวยอยู่ เราลองขึ้นไปดูก่อน ข้างบนนะ ตื้อดื้อดึงดึง เสียงเพลงในหัว โอเค ทางนี้ทางตู้เซฟ โอ้ มีของอีกเหรอ โอเค โอ้ ของเต็มว่ะ โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ดียังมี โอเค เทปก็สำคัญนะ ผมมองว่า นี่ออกดีกว่า กระทะมันเสียงดังอ่ะ อุ้ย กางเกง เอานี่ก่อนไม่เสียเวลา โอ้ระหว่างทางเรา ไปเอาของอะเนาะ อุ้ยยัง โอ้ก้อนอิฐ เฮ้ยแล้วไปไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย หรือว่าทางนี้โอเค ไปไหนหมดแล้วโอ้ เยอะเยอะ เยอะเยอะเอ้ย นี่ เปาะ ยังเฟี้ยว Let's go กลางคืนวันพฤหัส นี่ อาฮาว หรือต้องออกไปอีกสักรอบนะอาฮาว อะไรคือโรงโอ้ตรงนี้เลยวะ โรงล่าสัตว์ นี่ โอเคอุ้ยมีอาหารเยอะด้วย ร้านอาหารริมทางป้าเมย์ที่เราไปเจอนะ Let's go อาหารริมทางของร้านป้าเมย์ นี่ อุ้ยดีอ่ะมันทำแบบว่าตัวละครแบบว่ามีมิติจังผมว่า ตัวละครต่างๆมันไม่เหมือนกันไง มี quest แยกให้อีกด้วย โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเกมนี้ ซื้อมาเล่นกันได้นะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เมล็ด นี่ของไม่เก็บเด้อ อุ้ย มีหนึ่งตัวสองตัวมีหนึ่งตัว หนึ่งตัวใช่ไหม โอเค เงียบเลยเงียบไว้ นี่นะ นี่นะ โอเค โอ้มีซุปผัก สวย ต้องการเนื้อ โอ้ยเจ๊ เดินไวซะด้วย นะกลับ อุ้ย วัตถุทำลายเฉย เฮีย ตกใจหมก ขวานยังดีนะ มีบอ มีใครอยู่ไหม เดี๋ยว มาจากทาง ต้องขึ้นข้างบนอยู่ดี เฮ้ย กลัวประตูกลางจัง โอ้โห สวยงาม โอเค โอเคหินเยอะจัง มันมีทางไปไหม ไม่มีทางไปด้วย โอ้ยโอ้ย บูไหมผมว่า คนบูนะ นี่ต้องไม่ต้องร้องไม่ต้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง อุ้ย แผลลึก แผลลึกนี่ต้องทำไงอ่ะ โอ้ ชิบหายชิบหาย โอเค มันจะเดินไปแล้ว เดินเร็วดิเฮีย เฮียนี่ นี่นี่ อาจังแข็งใจเอาไว้นะอาจังหรือต้องเป็นตัวแบะของบ้าน โอ้มีกี่ที่เนี่ย อุ้ย ผู้สวย โอ้มันทะลุแบบนี้ได้เลยวะ โอ้จะเท่เลยอะครับ อุ้ยมีเงินด้วย ผมจะไม่เก็บของอะไรไปนะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะมาย้ายมาที่นี่ โอ้นี่ตัวครับ อุ้ย พอดีเลย พอดีเลย พอดีเลยพอดีเลย อยู่ได้แล้ว ชามตาม นี่ โอ้ลืม เพราะปลูก เดี๋ยวเราย้ายมา โอเค คอนเทนเนอร์3โอ้ ทำเรียบร้อยมาก สวยวิ่งไปเลยอาชาง หรือต้องไปรักษาตัวนะกลางวันวันศุกร์ โอ้เอาได้รับบาดเจ็บแผลลึกเขาไม่รู้ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ดังนั้นคอยจับตาดูอาการของตัวเองไปก่อนนะตอนนี้ เอา ไม่มีคนแบกแล้วอาชาง หรือต้องไม่เป็นไรนะอาชาง โอ้ยอาเจียน เอา ช่วยเลย นี่ยังดี อาจังหรือต้องไปนอนก่อนนะอัวว่า ลองกดดูสิ โอ้ เราจะเอา ป้าก็ได้ ป้าย้ายบ้านเลย ย้ายที่หลบภัยย้ายที่หลบภัย กลางคืนวันศุกร์ ได้รับการเหนื่อยการรักษา คือยังไงอ่ะ โอ้ไม่ได้นอน ช่างหรือไปนอนเลย ห้องเล่นไม่ใช่ห้องนอนนะ โอเคห้องนอน นอนละหนึ่ง มา ไอไม่เครียดไอสุขภาพดีอยู่ ไม่ต้องย่อยเฮ้ยหรือว่าย่อย เราขาดอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราดูอีกรอบ เจ๊ หิว เจ๊ทำกับข้าวได้ไหม โอเคให้เจ๊ทำกับข้าว ลุงโจ ลุงโจ อุ๊ย การแพทย์ โอ้ไม่มีอาหาร เราหัวกระดกเดียวก่อนดีกว่า อุ๊ย อาหาร มาแล้ว5 Independent กับลุงโจ ลุงโจหัวจวย ลุงจวยหัวโด ข้างบนปีนได้ไหม ไม่ได้นะ โอเค ผมลัดเลาะ ทางนี้ก่อนนะวะ ไหวลุง มีอยู่ตรงนั้นเป็นพอดฉาก โอเค เฮ้ย มีเสียงอะไรด้วย เดี๋ยวขอขึ้นข้างบน เคลียร์เรียบร้อยก่อนเนาะ ลุง กินเลย ขวาร้าย โอเค อู้สอง อุ้ย อุ้ยดีดีเอ้ยดีดีเอาดีดีลุงเอาดีดีโอเคสวย ยังไม่เจ็บหนัก โอเคลุง โอ้ย ทางนั้นไปไม่ได้เหรอวะ อุ้ย มาได้ไงนี่ โอ้โหมาได้ไงวะ ยังได้อยู่ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เสียงดังดิ อุ้ยเรียกหมด ลุงสู้สู้ สู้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  สู้สู้ สู้สู้โอ้โหติดเลือดไหลอีกคนนึง โอ้โห รักษาได้ไหม ไม่มีรักษาเลยอ่ะ สวยแล้ว อันนี้รักษาไม่ได้เนาะ อุ๊ย เดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อน โอ้ข้างบนโดดเข้าไปได้ สัญญาณเลือนลาง เสียงที่คุณ ไม่คุ้นเคยร้องขอ อพยพออกจากเมืองท่าอากาศยานดูเหมือนว่า คนรักของเขากำลังเจ็บป่วยหนัก โอ้ มีอีกแบบนึงเหรอ นี่ทางกลับ ก็คือว่าอันนี้เราได้สัญญาณจาก มีสัญญาณที่หนึ่งจากท่อ quest ที่หนึ่งอะท่อ แล้วก็ quest ที่สองก็คือ ไปไง ไปไม่ได้ น่าจะปีนขึ้นข้างบนได้นะ โอ้ห้องนั้นยัง โอเค ปีนได้ โจสู้ชีวิตจัด ลุง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรของคุณอ่ะ ไม่รู้เหรอว่ามันอันตราย ไม่รู้ครับ เชิญตามสบายเลยนะ โอเค ไม่มาแทงว่าทีหลังนะ อยู่นิ่งๆ นะ ฉันขอดูหน้าคุณชัดๆหน่อย โอเคครับ คุณดูเหนื่อยนิดหน่อยนะ แต่ฉันว่าฉันดูแย่กว่าเยอะ โอ้โห ผมโดนตบมาหลายรอบแล้วนะ เลือดปิ่มนะ อีเดี้ยงแล้วนะ ฉันอยู่ที่นี่มา1 สัปดาห์แล้วนะ ฉันรู้ว่าฉันควรไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ ยูจินน่ะ ยูจินเหรอ สามีฉันเอง เขาไปดูรายการแข่งมาแล้วไม่ได้กลับมาบ้าน ที่นี่บ้านคุณเหรอ เปล่า แต่ฉันรู้ว่าจะหากุญแจจะได้จากที่ไหน ฉันทิ้งจดหมายไว้ให้ยูจิน ที่บ้าน ฉันสัญญาว่าจะรอเขาอะ เป็นสัปดาห์แล้วนะ เฮ้ยพี่เสียง เป็นสัปดาห์ที่ยาวนานมาก เสียใจด้วยนะครับ เรื่องสามีของคุณนะ ขอบคุณนะ ฉัน ก็เสียใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันหวังว่าเขาจะไม่ทรมานมากนะ แล้วคุณล่ะ มาทำอะไรที่นี่ละแวกนี้ ฉันมีที่หลบภัยนะห่างไม่ไกลที่นี่ คุณจะมาอยู่กับเราไหมล่ะ ล้อเล่นนะเรื่องจริงใช่ไหม จริงสิ ขอบคุณนะที่ชวน แต่ฉันว่า ฉันไม่รู้จักคุณเลยอะ เราต้องช่วยดูแลกันและกันแล้วล่ะ เอาหวังไงล่ะ ฮะอาจจะ จริงของคุณนะ โอเค เขาทำอะไรได้อะ สร้างอุปกรณ์สะเดาะกุญแจมากขึ้นและประดิษฐ์ โต๊ะครับโอ้เอาไว้โต๊ะครับโดยเฉพาะ หิวน้อยลง เสียการพักผ่อนมากขึ้นต้องพักผ่อนได้อยู่นะ สภาวะจิตใจ ก็ได้อยู่นะผมว่า ไป ขอบคุณนะ เราไปกันเถิด โอ้ย รัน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 อุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วอาวุธของคุณถูกทำลาย อุ้ยได้อาวุธใหม่ แต่ไม่คุ้มอยู่ดี กลางวันวันเสาร์ที่30สิงหา กระวนกระวายบาดแผลของอาหาวแย่ลงมากสีหน้าเหมือนเนื้อเน่า เริ่มจะเป็นหนอนทำให้บางคนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจพวกเขาอยาก ให้ห่าวไปซะ ใครให้อาหาวไปอ่ะ ไม่นะอาหาว อีนี่ เฮลิคอปเตอร์ อาหาว เดี๋ยวต้องดูอาหาวก่อนเลย อาหาวอี หาทางรักษาดิ อีไม่แค่นะ อีกินข้าวให้ชื่นใจก่อน โอ้โห น้องสาวเครียดหนัก อีก็ กินข้าวนะ อีทำปึง โอ้ยอีเจที่เราเพิ่งรับมาเมื่อกี้โอ้ นอนเถอะเจ เดี๋ยวดูว่ามียาอะไรกินบ้าง เราต้องคาบยาแล้วล่ะ โอเค นอน ป้าบาส เองก็ รักษาเลย กินข้าวด้วย วังนี้ให้น้องคู่กันเลย น้องสองเลย อาหวัง ป้า ป้าแดดตอนนี้ไปกอง ได้ไม่เปลืองนะ ป้าครับ ปลาฉลามเหรอ ป้าครับ มีดดีกว่า ปลาฉลามสักด้าม อีน้อง หรือต้องไปแทงที่หรือแล้ว อุ๊ยอาหาวอาหาวก็ไปได้อยู่ เอาอาหาวทำกับข้าวดีกว่า อีน้องต้องออกสำรวจ โอ้คอนเทนเนอร์ ต้องคอนเทนเนอร์แล้วกัน แล้ว lockpick โอเคน้อง คอนเทนเนอร์3โอ้ยไม่อยากให้น้องตายกับอาหาวตายอ่ะ ช่วยด้วยมีวิธีรักษาหรือไม่ โอเค น้องสู้ๆ ผมเชื่อว่าน้องทำได้ อุ้ยยังดี เข้าไปอีกนิดนึง โอเค เงียบนะ โอ้ย เอ้ย อุ้ย ปาดเปรียวเคี้ยวโปเต้ ปาดเปรียว โอเค เหมือนมีคนอยู่เว้ย โอเคน้อง โอ้ยที่ตัดเหล็กโอเค เดี๋ยว part หน้าเรามาตัด วิ่งข้างบนมีนั้นอ่ะ อุ้ย โอ้ตัวใหญ่ด้วย น้องใจเย็นนะ เรารีบหนีดีกว่า โอเคเบาหน่อยน้องเบาหน่อยน้อง ดังไปแล้ว แล้วเรากลับไงอะ โอ้ก็คือเราต้องไปทางเดิม ชีหายแล้ว โอเคยังได้อยู่ โอ้ย กลางคืน อุ้ยไข้ขึ้นสูง บาดแผลของอาหาวเกิดการติดเชื้อ ยังเร็วเกินกว่าที่จะบอกได้ว่า ติดเชื้อทั่วไป หรือเลวร้ายกว่านั้นก็คือ ตัวไข้ร้อนจีเฮีย โอ้ยชิบหายแล้ว อ้าว นี้ต้อง เยอะขึ้นมา โอ้โหอีเดะยากกว่า อีต้องหายนะอี โอเคครับผมก็ขอตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบก็ถูกใจ ใช่ก็ถูกเลยจองนะครับ เราจะมาดูกันว่า อ้าวจะรอดหรือไม่รอด กันแน่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ